สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lao Girl Official เนาะหรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง ทักทายสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องในมื้อนี้พัดก็มีคลิปมาฝากมาตอนทุกท่านอีกแล้วสำหรับเรื่องราวที่พัดสิยกเอามาเฮ็ดเป็นคลิปให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมในมื้อนี้ ก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาทางด้านการทหารของทางประเทศไทยนั่นเองเนาะซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยเขมรขึ้น ก็ได้เฮ็ดให้ทั่วโลกนี่ถึงกับหันมาจับตาเบิ่งศักยภาพและขีดความสามารถของกองทัพไทยมากขึ้นเลยก็ว่าได้ท่านผู้ชม นั่นก็เป็นเพราะว่าในสมรภูมิรบในช่วงที่ผ่านมานี้ ทางด้านกองทัพไทยเนาะเพิ่นก็ได้เฮ็ดให้ชาวโลกประจักษ์และเห็นถึงแสนยานุภาพ รวมไปถึงยุทธวิธีในการสู้รบที่มีการนำใช้เทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ทันสมัย เข้าในการโจมตีศัตรูด้วยความแม่นยำ จนเฮ็ดให้สื่อต่างชาติหลายสำนักกันเลยพี่น้องถึงกับตกตะลึงเนาะเมื่อได้เห็นแนวทางการสู้รบสมัยใหม่ของทางประเทศไทย ที่บ่ได้ใช้แค่อาวุธที่ทันสมัยที่บ่ได้ใช้แค่แฮงแต่ว่ากองทัพไทยเพิ่นรบด้วยสมองนั่นเอง โดยในประเทศไทยนั้นนอกจากจะมีดาวเทียมแล้ว เพิ่นก็ยังมีเรดาร์มีโดรนสอดแนม และก็ยังมีการเชื่อมต่อระบบ C โฟร์ ไอ เอส อาร์ แบบเกาหลีใต้นำอีก ซึ่งโดยความแม่นยำของเจ้าระบบ C โฟร์ ไอ เอส อาร์ นี่แหละพี่น้อง ที่เมื่อเขมรเจอแบบนี้แล้วถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกกันเลย ว่าทางด้านกองทัพไทยนี่ฮู้พิกัดของพวกเขาได้แนวใด ที่บอกว่าฮู้พิกัดณที่นี้ก็คือฮู้พิกัดชนิดแบบล็อกเป้าเอาไว้เลยพี่น้อง แค่มีคำสั่งว่ายิงได้ก็คือกดปุ๊บนี่ก็คือทางพุ้นแตกบึ้มเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งในคลิปนี้เนาะพัดเองก็สิขออนุญาตหยิบยกเอาข้อมูลของเจ้าระบบ C โฟร์ ไอ เอส อาร์ นี่มาให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ ซึ่งก่อนที่เฮาสิไปเบิ่งคลิปพัดเองก็สิขอบอกทุกท่านไว้ณที่นี้เลย ว่าข้อมูลหรือว่าเนื้อหาในคลิปนี้พัดก็ได้ไปกวดสอบมาแล้วเนาะว่าสามารถเผยแพร่ต่อสาธารณะได้และก็เป็นข้อมูลที่สื่อทั่วโลกนี่เพิ่นเผยแพร่แล้วบ่มีการกระทบต่อความมั่นคงของทางประเทศไทยอย่างแน่นอนท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลย
และนี่คือสิ่งที่ทำให้วงการทหารทั่วภูมิภาคหันมาจับตามองกองทัพไทยอย่างจริงจังค่ะ เพราะ C โฟร์ ไอ เอส อาร์ คือหัวใจของสงครามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นระบบที่เน้นการรบด้วยสมองมากกว่ากำลัง C โฟร์ ไอ เอส อาร์ คืออะไร ทำไมถึงเปลี่ยนเกมการรบ
สำหรับหลายท่านที่อาจยังไม่คุ้นกับคำว่า C โฟร์ ไอ เอส อาร์ คำนี้ย่อมาจาก Command Control Communications Computer Intelligence Surveillance Reconnaissance เรียกง่ายๆว่าเป็นระบบการรบผ่านเครือข่ายสมองกลที่รวบรวมข้อมูลแบบเรียลไทม์เพื่อให้รู้ก่อน ยิงก่อน ชนะก่อนครับ
C โฟร์ ไอ เอส อาร์ ไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะ แต่ที่น่าตกใจก็คือ ประเทศไทยที่เคยถูกมองว่าเน้นอาวุธมือสอง กลับกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ใช้ระบบนี้ได้จริงในสนามรบ และมีอาวุธที่ทันสมัย และมีความสามารถที่จะสร้างอาวุธได้เองอย่างดี และนั่นคือสิ่งที่ทำให้วงการทหารทั่วภูมิภาคหันมาจับตามองกองทัพไทยอย่างจริงจังค่ะ สื่อชี้ ไทยใช้โดรน ดาวเทียม และระบบสั่งการขั้นสูง ป่วนแนวรบเขมร
บทอนุเคราะห์จาก Military Watch Magazine ระบุว่า ในแนวประทะภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย มีหลักฐานชัดว่ากองทัพไทยใช้ระบบ C สี่ I S R สั่งการ ยู เอ วี ปืนใหญ่ รถถัง และกำลังทหารแบบไร้รอยต่อ
แม้ไทยจะไม่เปิดเผยโดยตรงค่ะ แต่จากการที่สื่อสังเกตว่า ยู เอ วี ของไทยบินล่วงหน้าเข้าไปตรวจการ มีการยิงปืนใหญ่เข้าจุดยุทธศาสตร์แบบแม่นยำระดับเซนติเมตร และการเคลื่อนทัพเสริมของหน่วยทหารราบเกิดขึ้นพร้อมกันใน สาม แนว ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่แสดงถึงการใช้ C สี่ I S R อย่างแท้จริงค่ะ
ยิงก่อนรู้ก่อน แนวรบเขมรปั่นป่วนทันที
นักวิเคราะห์จาก The Diplomat อธิบายว่า ศัตรูของไทยไม่เข้าใจว่าทำไมกองทัพไทยถึงรู้ตำแหน่งและยิงเข้าเป้าทุกนัดได้ทั้งที่ไม่เห็นด้วยตาเปล่า คำตอบอยู่ที่การบูรณาการข้อมูลจากโดรน เรดาร์เมอร์ไท ระบบแจ้งเตือนภัย และเครือข่ายทหารทุกระดับค่ะ
เพราะในสงครามชายแดนล่าสุด ระหว่างไทยกับกัมพูชา สิ่งที่น่าตกใจกว่าระเบิด คือความแม่นยำในการตอบโต้ของไทย ที่เหมือนรู้ทุกฝีก้าวของศัตรู โดยไม่ต้องส่งคนแทรกซึมแม้แต่คนเดียว สงครามสมัยใหม่ไม่เหมือนเมื่อก่อน มันไม่ใช่แค่เรื่องของกำลังคนหรืออาวุธหนัก แต่มันคือเกมข้อมูล และในเกมนี้ไทยมีไพ่เหนือกว่าอย่างชัดเจน ตั้งแต่ระบบโดรนลาดตระเวนที่เฝ้าชายแดนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไปจนถึงดาวเทียมที่ออสทูที่เก็บภาพคลังอาวุธซ่อนลึกของกัมพูชา ไว้ในความคมชัดระดับเซนติเมตร แม้แต่จังหวะที่รถยิงจรวดเคลื่อนตัวออกจากโกดัง ก็ไม่พ้นสายตาจากฟ้าของฝ่ายไทย และทันทีที่มีการยิงข้ามแดนกลับมา ฝ่ายไทยไม่ต้องถามว่ามาจากไหน เพราะพิกัดเป้าหมายถูกล็อกไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว และถ้าคุณคิดว่าแค่ภาพกับวิดีโอจากโดรนหรือดาวเทียมยังไม่พอ ไทยยังมีระบบ SIGINT หรือการดักจับสัญญาณที่ล้ำหน้าอย่างเงียบๆ หากมีการส่งคำสั่งจากจุดบัญชาการ หรือแม้แต่การใช้วิทยุธรรมดาในสนามรบ มันสามารถถูกตรวจจับ วิเคราะห์ และระบุตำแหน่งได้ในเวลาไม่นานเลย การที่ไทยสามารถตอบโต้แบบแม่นยำในเวลาเพียงไม่กี่นาที ไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่มันคือการเตรียมพร้อมล่วงหน้าที่ละเอียด และลึกถึงระดับสัญญาณคลื่นวิทยุ ทหารกัมพูชาหลายคนสารภาพกับสื่อเวียดนามว่าพวกเขาไม่อยากสู้ เพราะรู้สึกว่าไทยรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรา บางคนถึงขั้นเชื่อว่าแม้แต่จังหวะเดินของหน่วยรบก็ยังถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลาคำว่าเราไม่เห็นเขา แต่เขาเห็นเราตลอด กลายเป็นฝันร้ายในสนามรบที่ฝ่ายเขมรไม่อาจสลัดได้พ้น ความกดดันทางจิตวิทยานี้ รุนแรงกว่าความเสียหายจากกระสุนเสียอีก เพราะมันทำให้ศัตรูรู้สึกว่าไม่มีทางชนะ ตั้งแต่ยังไม่เริ่มสู้ แล้วทำไมไทยถึงรอให้กัมพูชายิงก่อน คำตอบคือ เพราะไทยต้องการความชอบธรรมในเวทีโลก การตอบโต้หลังถูกยิง คือสิ่งที่กฎหมายระหว่างประเทศให้การยอมรับ ในขณะที่การยิงก่อน อาจถูกกล่าวหาว่ารุกราน และเสียพื้นที่ทางการเมืองโดยไม่จำเป็น ด้วยเหตุนี้ ไทยจึงเลือกแนวทางที่ใจเย็น รักษาภาพลักษณ์ชาติรักสงบ แต่พร้อมรบเต็มที่หากถูกท้าทาย และเมื่อมีการยิงจรวดจากฝั่งเขมรเข้ามาในเขตไทย ฝ่ายไทยไม่เพียงตอบโต้ทันที แต่ยังยิงกลับไปยังจุดต้นตอได้แบบแม่นยำ ไม่คลาดแม้แต่เมตรเดียว สิ่งที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามตกใจที่สุด ไม่ใช่แค่ความแรงของอาวุธที่ไทยใช้ในการสวนกลับ แต่คือความเร็วในการตอบโต้ที่เหมือนกับว่าเราเตรียมแผนไว้แล้วล่วงหน้า การโจมตีด้วย เอฟ สิบหก ที่สามารถทะยานขึ้นจากฐานบินในไม่กี่นาที พร้อมพุ่งเข้าหาพิกัดที่ถูกล็อกไว้ก่อนหน้า โดยระบบข้อมูลกลางทำให้ศัตรูแทบไม่มีเวลาตั้งรับหรืออพยพหนี ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็ว แม่น และเฉียบคม เหมือนเครื่องจักรที่ถูกตั้งโปรแกรมมาแล้วอย่างดี นอกจาก เอฟ สิบหก ยังมีการใช้งานของกริปเพนเครื่องบินรบสัญชาติสวีเดน ที่ไทยมีอยู่ในประจำการ ระบบของมันสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับศูนย์กลางข่าวกรองภาคพื้นดิน และระบบโดรนทำให้ภารกิจทางอากาศของไทยมีความแม่นยำสูงในระดับที่กัมพูชาไม่เคยเจอมาก่อน
เป็นจังใดกันแน่พี่น้องหลังจากที่เบิ่งคลิปจบไปสำหรับความรู้สึกของพัดเองพัดอึ้งแฮงเนาะเพราะบ่เคยฮู้มาก่อนอีหลี ว่าสงครามสมัยใหม่นี่เพิ่นบ่ได้ใช้แค่แฮงแล้ว แต่เพิ่นใช้สมองกันได้ท่านผู้ชมใช้ระบบข้อมูลตรวจจับดาวเทียมเรดาร์เนาะโอ้โห ถ้าบ่ได้เกิดแบบการปะทะกันที่ชายแดนไทยเขมรขึ้นรอบนี้ พัดเองก็บ่มีทางฮู้เลยเนาะข่าวข่าวหรือว่าเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับทางด้านการทหารนี่นะว่าเพิ่นพัฒนาไปฮอดไสแล้วฮู้แต่อันที่เพิ่นให้ฮู้เท่านั้นเนาะท่านผู้ชมในมื้อนี้ อันที่เพิ่นบ่ให้ฮู้หรือว่าข้อมูลที่เพิ่นบ่เปิดเผยนั้นก็ยังมีอีกมากมายเนาะสำหรับในส่วนของประเทศไทย สำหรับในคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะถ้าเกิดว่าในคลิปมีข้อมูลเนื้อหามีคำเว้าคำจาหรือว่ามีคำใดที่พัดได้เว้าผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นำในมื้อหน้าพัดซิดคลิปหยังให้เบิ่งก็อย่าลืมท่าติดตามโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พัดเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำในมื้อนี้พัดต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีค่ะ